สวัสดีทุกคนที่หลงเข้าไปดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับ 9 ระบบใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใน patch 4.0 ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันนี้นะครับซึ่งในส่วนของ patch 4.0 เนี่ยเป็น patch ที่เราจะอัปเดตในส่วนของเมืองน้ำเข้ามาเนาะซึ่งการอัปเดตเมืองน้ำเนี่ยมันถือว่าเป็นการอัปเดตใหญ่ครั้งหนึ่งเลยนะครับก็เลยจะมีในส่วนของพวกระบบใหม่ๆถูกเพิ่มเข้ามาพอสมควรเนาะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการสรุปเอามาแล้วจาก Live Official เนาะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Richman Shop เป็นร้านรับเติมเกมในราคาถูกบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน สะดวกปลอดภัยคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน แถมยังสามารถเติมได้หลายเกมแล้วก็หลายแอปพลิเคชันมากๆอีกด้วยโนหนึ่งเรื่องเติมเกมต้อง Richman Shop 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 มาเริ่มจากระบบที่ 1 ครับผมก็คือในส่วนของเรื่องการว่ายน้ำแบบไม่เสียพลังงานครับ นี่ถือว่าเป็นระบบใหม่ชนิดหนึ่งเลย เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยในเกมนี้เนี่ยเวลาที่เราว่ายน้ำเนี่ยครับเราจะเสียตัวของพลังกายเนาะก็คือไอ้หลอดเหลืองๆแบบ energy ตรงนั้นแหละ แต่ว่าหลังจากที่เราอัปเดตในส่วนของ patch 4.0 มาเนี่ยครับเราจะว่ายน้ำแบบไม่เสียพลังงานเลย ซึ่งในจุดนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเฉพาะที่ฟอนเทนไหมหรือว่ามันเป็นที่อื่นๆใน map ปกติด้วย ซึ่งถ้าเกิดมันเป็นที่อื่นๆใน map ปกติด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเนาะเราจะได้สามารถเรียกได้ว่าสำรวจ map กันได้แบบสบายขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่แบบไม่มีหลอดพลังงานเยอะก็จะได้แบบไม่ต้องกังวลเรื่องของการว่ายน้ำเพราะว่าเราสามารถว่ายน้ำแบบไม่เสียพลังงานได้นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่ามันใช้ได้แค่กับในฟอนเทนก็ถือว่าไม่ใช่ระบบที่แย่อะไรนะเพราะว่าเมืองฟอนเทนเป็นเมืองน้ำเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีระบบว่ายน้ำแบบไม่เสียพลังงานมา ก็จะช่วยเราสำรวจในเมืองฟอนเทนได้ง่ายขึ้นเหมือนกันครับระบบที่2ครับมีว่ายน้ำก็ต้องมีดำน้ำฮะนี่คือระบบใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาจริงๆใน patch 4.0 เลยนะครับเรื่องของการดำน้ำนั่นเองแต่ว่าในส่วนของการดำน้ำเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เฉพาะในฟอนเทนนะครับคือเราจะไม่สามารถดำน้ำในที่อื่นได้นอกจากฟอนเทนเลยนะครับซึ่งอันนี้เป็นแบบว่าข้อมูลจากณ patch 4.0 เนาะซึ่งในอนาคตเนี่ยผมไม่รู้ว่าเกนชินจะอัปเดตให้เราสามารถดำน้ำในส่วนของเมืองอื่นได้หรือเปล่า แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยฟอนเทนเป็นเมืองเดียวที่เราสามารถดำน้ำได้ครับ ระบบที่ 3 ครับผมนั่นคือหน้าการเลือกตัวละครแบบใหม่ครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยตัวของเกนชินเนี่ยครับเวลาที่เราเลือกตัวละครมาทำเป็นตี้เนาะแบบว่าจัดตี้อะไรเงี้ยตัวละครเนี่ยจะยืนกันแบบแข็งทื่อๆแล้วก็มีคำพูดแบบว่าพูดออกมานิดหน่อยก็ไม่ได้มีอะไรนอกจากนั้นเนาะแต่ว่าในส่วนของ patch 4.0 เนี่ยมันจะเพิ่มระบบนี้เข้ามานะครับก็คือเป็นเรื่องของแบบท่า act ว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับแบบว่าตัวละครจะ act ท่า ซึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนตัวของพื้นหลังได้เองด้วยนะครับก็คือคุณสามารถแบบ custom ได้เลยว่าคุณอยากให้พื้นหลังมันเป็นแบบไหนเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับก็อาจจะดูไม่ได้มีประโยชน์มาก แต่ว่ามันคือสิ่งที่แบบมันมีแล้วมันก็ดีอ่ะมันช่วยให้เกมดูน่าเล่นขึ้นระดับหนึ่งเลยนะครับส่วนตัวผมมองว่าอย่างนั้นเนาะและอย่างที่4ครับผมนั่นคือในส่วนของอาวุธ BP เซตใหม่ครับโดยระบบ BP ใหม่อันนี้เนี่ยจะไม่ได้มีแค่ 5 อาวุธเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับแต่ว่าจะมีให้เลือกถึง 10 อาวุธเลยในส่วนของ BP ในแต่ละซีซั่นเนาะก็คือเป็นอาวุธเซตเดิมที่เราเจอกับเซตใหม่ 5 ชิ้นนะครับผม และระบบที่ 5 ครับผมนั่นคือในเรื่องของระบบ layer แผนที่ครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจคำว่า layer ก็คือ สมมุติว่าคุณอยู่ในถ้ำคุณก็จะเห็นแผนที่เป็นถ้ำคุณขึ้นมาบนบก คุณก็จะเห็นแผนที่บนบก นั่นคือระบบ layer ครับก็คือเป็นเรื่องของ ชั้นของแต่ละอย่างก็คือสมมติว่าถ้าเป็นเกนชินปกติเนี่ยเวลาที่เราเดินเข้าสิ่งก่อสร้างอะไรเนี่ยครับสิ่งก่อสร้างโดยปกติแล้วเนี่ยตัวเราจะไปซ้อนกับสิ่งนั้นครับคือมันจะไม่เห็นแผนที่ด้านในของสิ่งนั้นก็คือสมมติว่าคุณแบบเดินเข้าถ้ำแถวซูเมรุอย่างเงี้ยครับคุณก็ยังเห็นแผนที่แบบปกติก็คือเป็นแผนที่ด้านบน แต่จริงๆแล้วคุณอยู่ด้านล่างอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าใน patch ใหม่เนี่ยคุณจะเห็นแผนที่ด้านล่างเลย ก็คือเป็นระบบ layer ของแผนที่นั่นเองครับ หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ID reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Arcade ครับ เขาเป็นร้านขาย ID reroll และ ID เริ่มต้น 5 ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคา และมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ อย่างที่ 6 ครับผมนั่นคือในเรื่องของการเพิ่มช่องเก็บของจาก 1,500 เป็น 1,800 นะครับ อันนี้ก็ผมไม่แน่ใจว่าจะนับมันเป็นระบบไหมแต่ผมก็ถือว่าเอามาใส่ในอันดับแล้วกันครับ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะที่เพิ่มในส่วน Inventory เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับคนนักสำรวจแมนอะไรอย่างนี้แบบฟาร์ม artifact เกิน 1,500 ชิ้นก็ปัจจุบันก็จะกลายเป็น 1,800 ชิ้นนั่นเองครับ ระบบที่ 7 ครับผมนั่นคือการเพิ่มในเรื่องของการแลก artifact ใหม่ๆขึ้นมาครับคือณปัจจุบันเนี่ยในส่วนของ Artifact ที่เราสามารถแลกเศษเกลือได้เนี่ยครับมันมีแค่ Artifact อยู่ไม่กี่เซตอ่ะเรียกอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือแฟกเซตบอสก็จะเป็น Gladiator กับ Wanderer ใช่ไหมแล้วที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นเซตแบบเซตของ patch 1.0 ถึง 1.6 นะครับก็คือมันไม่มีartifact ของ 2.0 ถึง 2.8 เนาะซึ่งใน patch 4.0 เนี่ยเขาก็จะเพิ่มในส่วนนี้ขึ้นมานะครับก็คือต่อไปเนี่ยคุณจะสามารถแลก Artifact Set Emblem จากเศษเกลือได้แล้วครับ ระบบที่ 8 ที่จะถูกเพิ่มเข้ามานั่นคือในเรื่องของโหมดผู้ชมนะครับผมโหมดผู้ชมในเกมการ์ดของเกนชินเนาะก็คือตัวของเกมการ์ดเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยครับเวลาที่เราแข่งแบบแข่งการ์ดกันมันก็จะมองได้แค่ฝั่งเดียวเนาะแต่ว่าทีนี้เนี่ยมันจะมีตัวของมุมมองผู้ชมนะครับก็คือเป็น spectator mode เนาะเราสามารถดูได้ทั้งสองฝ่ายเลยว่าเขากำลังแข่งอะไรกันอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนี้คุณอาจจะได้เห็นตัวของทัวร์นาเมนต์ต่างๆที่เป็นทัวร์นาเมนต์การ์ดของเกนชินบ่อยกว่าเดิมก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเพิ่มระบบ spectator เข้ามาแล้วนั่นเองนะและระบบที่ 9 ครับระบบนี้ผมคิดว่าน่าสนใจมากนั่นคือตัวละครที่มาจากเมืองฟอนเทนทุกตัว จะมีตัวของพลัง vision แบบใหม่ครับอันนี้ดูน่าสนใจนะแค่ฟังก็น่าสนใจแล้ว คือโดยปกติเนี่ย vision ของตัวละครที่เราเห็นกันมาตั้งแต่ 1.0 จนถึงปัจจุบันเนี่ยครับ จะเป็นตัวละครที่แบบสมมุติเป็น vision ไฟคุณก็จะใช้พลังงานธาตุไฟได้ใช่ไหมมันก็ควรจะเป็นอยู่แค่นั้นเว้ยแต่ว่าตัวละครในฟอนเทนเนี่ยครับมันสามารถมีตัวของพลังงานแบบใหม่มาได้เว้ยก็คือแบบพวกพลังงานปฐมภูมิเอาเป็นว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ยผมไม่แน่ใจรู้สึกจะมีอยู่ทั้งหมด 2 อย่างแต่ผมไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกมันว่าอะไรนะครับ แต่หนึ่งในนั้นเนี่ยเรียกว่าพลังปฐมภูมิ ซึ่งไอ้พลังปฐมภูมิอันเนี้ยอยู่ในตัวของลินนีที่กำลังจะเข้าใน 4.0 เนาะส่วนพลังอีกแบบอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะครับ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะ ซึ่งทุกตัวละครในฟอนเทนเนี่ยมันจะมีตัวของพลังงานในจุดนี้อยู่ทุกตัวเลยนะครับ คนที่มี vision ของฟอนเทนอ่ะก็คือแบบนั่นแหละ มีพลังแบบนี้หมดเลยนะครับ เป็นปฐมภูมิกับพลังอีกแบบหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นพลังแบบไหน ซึ่งไอ้พลังจุดนี้เนี่ยเราสามารถเอามาใช้ทำ puzzle ในส่วนของเมืองฟอนเทนได้นั่นเองครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ 9 ระบบที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใน patch 4.0 ที่กำลังจะมาเนาะ ซึ่งระบบทั้งหมดในคลิปนี้เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ผมสรุปมาคร่าวๆ เพราะจะตกหล่นบางระบบไปก็เป็นไปได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าจริงๆแล้วมันจะมีระบบอื่นอีกเนี่ยก็สามารถลงมาคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยในอนาคตอาจจะมีระบบใหม่ๆ ที่ไม่ได้พูดถึงใน Official ก็เป็นไปได้นะครับ อย่างในส่วนของระบบบางระบบก็ถูกเพิ่มเข้ามาแบบไม่บอกก็มีนะครับ อย่างเช่นการกด Z ค้างเพื่อที่เราจะสามารถเปลี่ยนตัวของไอเทมที่ถือได้ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไรเนาะ ซึ่งไอระบบนั้นเนี่ยตอนแรกรู้สึกว่าเขาจะไม่ได้พูดในไลฟ์ Official เนาะ แต่ว่าสุดท้ายก็ถูกอัปเดตเข้ามาใน patch ต่อมาอะไรประมาณนั้น ซึ่งก็อาจจะมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นกับ patch 4.0 ก็ได้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบด้วยก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากด sub ซะถ้าไม่อยากโดนเซ็กโหด
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo. I got my fingers that I can't withdraw. Run out the door. I shine my wrist.